มันเข้าไม่ได้นะ
ทางที่นู่นน่ะแหละ
อันนี้น้องแตงนะฮะเป็น เอฟ ซี แล้วก็รู้จักกันนะ
เอาใส่ไปนี่ก่อนดิ อ่ะ ต่อเนื่องไปต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไปนิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากให้มัน โอ้โห หวานหวานไหมหวานไหม นะ มาแล้วครับโอ้โหปะทะ มันฆ่าไง พลาดไงเออ
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
ต่อไม้ต่อไม้
เป็นไง
มันเห็นนี่แหละ
แต่เราเราเดินแบบ เข้าไม่ได้
ทางที่นู่นน่ะ สะพานเก่ามากหมอกขึ้นเลย จะเหลือเหรอ นี่ผ้าตั้งอยู่นู่น
โอเค โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะเราก็เดินทางมากันถึงหมายที่นี่เรียกอะไรนะ
เขื่อนวัดบางจากครับ
เขื่อนวัดบางจากนะฮะ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่วัดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> อันนี้น้องแตงนะฮะเป็น เอฟ ซี แล้วก็รู้จักกันนะขายอยู่ที่โรงงานเดียวกันนะครับ ก็พาเข้าหมาย วันนี้เราตั้งใจมาหาปลาอะไรกันดี
สวายครับ
สวายเลยนะ น้ำแดงต้องมีตัว
ใช่ครับ
ได้ไปกี่โลสถิติ
สิบสามครับ
สิบสามโลเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูด้วยท่านผู้ชม
สาม อ่าสามลูก
เดี๋ยวลงรูปให้ดู
ใช่
คือเป็นปลาผมฝากน้องเขาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อันนี้เป็น
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันต้องได้ตัวนะ
ครับได้ต้องได้ครับ
ต้องได้ต้องได้โอเคสู้ๆ Angler เดี๋ยวรอดูครับจะได้ตัวไหมติดตามชมครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไม้ต่อไปจะลง เราเชื่อว่ามี วันนั้นน่ะนั่งเรือข้ามฟากนี่แหละเทโพวิ่ง เอาเหรอ เอ๊ะ
ฝาวัด
ไม่วัดก็วิ่ง ที่
เลือกเอาเลยนะเเลยเหรอ
ต้อง คือเมื่อเมื่อกี้เขาก็ตุกมากตกปลาหมดเลย
ตกหมดนี้โถสวิงยาวแปดเมตรอยู่นั่นนะเห็น
เมื่อกี้พี่เขาไปนะปลาบอกเมื่อวานไม่กินเลย
เงียบเงียบเออ
แต่นี่เขากิน แปลก
เลอะ
โอเคท่านผู้ชมก็ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะหมายนี้เราไม่เคยมาเลยก็คือน้องแตงพาเข้า
เออ ใช่
เป็นฝั่งนู้นเป็นเกาะเกร็ดนะครับแล้วก็ที่นี่ก็คือฝั่งปากเกร็ด ก็คนพื้นที่เท่านั้นที่เข้าได้
ไม่ไม่ ฝั่งนี้เรียกฝั่งบางจากไม่ใช่ปากเกร็ด
เออฝั่งบางจากเพราะว่าที่นี่เป็นชุมชน
เออปากเกร็ดอยู่ฝั่งนู้น ใช่
เป็นบ้านก็คือต้องคนรู้จักกันเพราะว่ามันเป็นบ้านเขา
ใช่ ชุมชนวัดบางจากอะนะ
ใช่ครับ คือถ้าเกิดไม่รู้จักเขานี่น่าจะมายาก
ทางเดินถ้าถ้าก็จะเห็นแล้วเป็นทางเดินอ่ะเดินกันหอบเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ เฉพาะกิจเฉพาะการอย่างเดียว
ใช่เราก็มาถือว่า
เออ เอฟซี เอฟ ซี จะเข้าเนี่ยก็ไม่แนะนำเพราะมันเป็นชุมชนนะนะ
ต้อง ใช่มัน
เออต้องทำความรู้จักน้องแตงก่อนละกัน
อ่าน้องแตงเขาบอกว่าคนมาตกเยอะแล้วเต็มเลยพอเจ้าถิ่นเขาเข้ามาจริงๆเขาเต็มหมดเลย
เต็มเออเนี่ย ก่อนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวมารอดูท่านผู้ชมวันนี้ว่าจะมีตัวไหมนะฮะกับการตามล่าสวายน้ำแดง
<coughs> ใช่
นะครับ
อากาศก็ขมุกขมัวไม่มีแดดเลยเนี่ย
ดีแล้วแหละที่ไม่มีแดดมีแดดแล้วยับเลยวันนี้แต่เรามีร่มเนี่ยเราใส่ร่มเนี่ย
เออเนี่ย
อ่ะโอเคปะลองดู
ก่อนวะ
มาแล้วครับ
เอาส่งก่อนสิ
ตัวนี้สวิงแล้วล่ะ
อืมก่อน หมดไม่เห็นเลย
น้ำแล้ว
ไปนะ อ่ะมาแล้วท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
เอาโหดำเถอะดำเถอะ
อยู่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 
อยู่อยู่อ่ะอยู่นะท่านผู้ชมครับ
อุ้ยอยู่สวย้เลยอะ
อุ ย อ่าเงียบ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  อ่ะ อยู่
ไปเกือบโลอ่ะตัวเนี้ย
อยู่มาหวายตามดิ
อยู่มาไหวตามครับโอ้โห
เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันหมูยอเหรอ
แต่ไม่ร้อยมาไหล
อะไร
โอ้โหตัวสวยมาก
อ่ะใส่ข้องเหมือนเดิมนี่
ไง
อ่ะกดไปแล้วหนึ่งโอ้โหตัวซิดมาเลยท่านผู้ชม
โอ้วิ่งซะเหมือนเลย อ้าวไป
อ้าว
โอเค ท่านผู้ชมตัวแรกนะฮะผ่านไปหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงกับอีกครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ตัวแรกของหมายนี้นะครับ
น้ำมันเริ่มเคลื่อนหน่อยๆ
ตอนแรกน้ำตายปลาไม่กินท่านผู้ชมพอน้ำเคลื่อนเนี่ยปลากินมีนานาตกปลาเล็กๆเข้าเยอะมาก มีขยงมี กระมังอะไรพวกนี้เยอะมากที่นี่ เนี่ยฮะหมายธรรมชาติอย่างว่าแหละถ้าเกิดน้ำไม่เคลื่อนปลาก็ไม่กินอย่างเขาว่าจริงๆต้องรอดูต้องรอดูนะฮะมันเป็นเจ้าพระยาน้ำแดง
อ่า
ปีนี้เล่นยากนะพี่เราไปไหนก็ยากยากทุกที่เลย
ใช่
เมื่อวานก็เออ อี พี ที่แล้วก็ใส่อยู่
ใส่อยู่ทุกเกือบทุกคลิปหรอมั้ง
เออ
เกือบจะเลย
กินขนมปังนะวันนี้เราไม่ได้หมูยอ
นะ หมูยอก็ตีเพี้ยไปอันหนึ่งไม่ได้ขาย <laughs> ระเบิด
ตีหมูยอแล้วมันแตก
ลอกติด
ใช่ ก็วันนี้เดี๋ยวติดตามชมดูแล้วกันท่านผู้ชมว่าจะทำได้หรือไม่กับการตามล่าหาไอ้ยักษ์แห่งหมายนี้นะครับเราจะทำได้หรือไม่เดี๋ยวติดตามชมครับนะเขาบอกว่ามีตัวแน่นอนผมก็รอดูเนี่ยแน่นอน
อ่า ใช่
เสียงเรือมาโอเคติดตามครับ
อ่า
ที่ถอดเคส ครั้งแรก ตีกลางน้ำ
เข้าร่อง
ลองเลยครับ
เข้าร่องตอ
เข้าร่อง
นิ่ง
โฉบปุ๊บแล้วก็นิ่งอ่ะ
โฉบเสร็จก็พาเข้าตอไปแล้วอ่าพอวิสักวัดปุ๊บก็มั่งอ่าระเบิด
ต่อ โอ้นานๆจะมีเสียงกระดิ่งดังทีนึง พอดังทีนึงก็หยุดท่านผู้ชมดังทีกระดิ่งปุ๊บ ตีกลางน้ำกินกลางน้ำจริงด้วย
เสียงกระดิ่งอยากได้ยินเสียงเมียเรียกนะไม่อยากได้ยิน
ใช่ใช่เมียเรียกกลับบ้านเมื่อไรมึงจะกลับสักที
สัญญาณโทรศัพท์กูไม่ค่อยดีเลย
เออ
นี่ทั้งทั้งที่ ห้าจี นะ
สัญญาณไม่ค่อยจะมีเลยเนี่ยนี่เนี่ย
แอบ
เออ ทุกรอบ แล้วมันก็ไม่ดึงต่อนะทิ้งแล้วมันก็หยุดนะโอ้ปลาอะไรวะ
รถไฟมาแล้วพี่บุญปูน
ปลาเล็กแน่เลย ปลาเล็กตอดขนมปังแน่เลยเนี่ย
เล็กมากด้วย
ชัวร์ ไอ้นี่ก็ดังเหลือเกิน ปลาเล็กปลาเล็ก
พี่ยาเอาไป
ไม่เอาดูดูดูปลาไซส์แต่ละตัว
อุ้ยทำแล้วด้วย
ถ่ายยูทูบให้พี่เขาหน่อย
ดูครับ
นี่ทำแล้วด้วยนี่เป็นไง
ถ่ายยูทูบเอาสายไปที่แฮนด์ดิเดี๋ยวข้าวปลาโดนไข่ผม
นี่บั้งถี่เลย เออ
เอาเอาสายไปที่แฮนด์ดิ
อ๋อโหแม่งกำมังตัวใหญ่อ่ะ
อ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไก่กับปลา
ใหญ่กำมังใหญ่มากอ่ะ
เอาไปทอด
อ่ะเอาไปเลย
เอาใส่ไว้ที่แฮนด์
อ๋อเป็นไง
เดี๋ยวเจอกัน
นี่เป็นไงเอ
นั่งเขาบอกว่าอะไรนะนั่งตกปลาเก็บ
เดี๋ยวขึ้นเชือกผมมาเชือก
วางแคบวางวางคู่กันจะได้ตัดแป๊บใส่
พอปลาเข้าพี่เขาก็ว้าวุ่น รีบมาเลยว้าวุ่นหมด
ว้าวุ่นมากเลย
เออ
ไอ้แต่ไอ้แตงคนเดียวเลยบอกปลาเข้าปลาเข้า
ปลาเข้าแล้วพี่โอ้โหสิบกิโลเลยบวกเลยส่งรูปด้วย หลักฐานยืนยัน
หลักฐานมีครบ
เออ
มาเลยร้อนเลยเป็นไงดิบเลยเนี่ยร้อนที่หายตอนนี้
ว้าวุ่นเลย มาแล้วเนี่ย เออ
ท่านผู้ชมก็ตอนนี้เดินทางถึงเวลาสี่โมงครึ่งแล้วมั้งอ่าสี่โมงก็สู้กันถึงหกโมงอย่างที่บอกห้าโมงครึ่งหกโมงเขาบอกนะเขาบอกนะกินช่วงเย็นนะก็ลืมทำแต่นะเขานะเป็นเจ้าถิ่นที่นี่
ใช่ อ่า ใช่ อ่า
เนี่ยคนนอกเข้าไม่ได้เลยนะต้องผ่านบ้านคนเข้ามา
ไม่ได้ ใช่ใช่อัน
คือคนพื้นที่เท่านั้นแล้วต้องรู้จักถึงจะพาเขาได้
ไม่ต้องบอกว่าพิกัดไหนขอหน่อย <laughs> เออ
ใช่ไม่ต้องถามครับไม่ต้องถาม คนชุมชนเท่านั้นครับบ้านนี้เพื่อนกันหมดเลย
ใช่เครือญาติเขาเลย
เราเหมือน เราเหมือนเป็นอภิสิทธิ์ยังไงวะ
เออแค่นั้นเองพอดีน้องก็เราพาเราเข้าน้องน่ะก็ไป
เออ
เอฟ ซี นี่แหละ
น้องแฟนพาเข้า
เออ
แล้วก็เลยได้หมายดีๆที่หนึ่งที่แบบโอ้มิตรภาพดีมาก ดีดี นะก็นี่แหละครับการตกปลานะได้มิตรภาพได้ ความทรงจำดีๆได้มาดูบรรยากาศดีๆซึ่งมันหาไม่ได้นะครับบางทีเรานั่งอยู่แต่ในบ้านเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราข้างนอกมันมีอะไร
ทะเลอะทะล่าเดินมาได้ไงอย่างเงี้ย
<laughs> เนี่ยจริงๆถ้าทะเลทะล่าเดินมาเนี่ยเขาไล่นะมันต้องผ่าบ้านเขามานะเมื่อกี้
ใช่
เออเราก็เพิ่งรู้ ก็ดีครับก็มีความสุขดีสนุกเนี่ยวันนี้ได้ปลาไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรคือได้มาเสพบรรยากาศได้มารู้จักคน
อ่า
เดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ตัวเนาะเดี๋ยวค่อยมาแก้มือ
ใช่มันยังแดงอีกหลายวัน
ใช่น้าเขาบอกยังไงก็กินยิ่งแป้งพิซซ่ากินไว
เออ
เดี๋ยวต้องหาแป้งพิซซ่ามาแก้มือ
เอ่อพิซซ่าที่รีบทำมาขายเนี่ยนะขอเถอะ
เอออย่ารีบ
อย่าทำเลย
มันมันคนอื่นมันใช้ไม่ได้ท่านผู้ชม
มันไม่ได้ผมมันแห้ง
มันคือต้องอบให้มันแบบขึ้นมันหน่อยพอมันไม่ขึ้นมันอ่ะมันไม่กิน
อืม เอาแต่จะขายนะจะด่ากันก็ว่านะเราด่าได้เลยแต่ว่าโอ้อย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่ได้ประโยชน์
ใช่ คุณคุณรีบขายมากเกินไปอ่ะแล้วคนเอามาตกจริงมันไม่กินนะ
อืม อ่ะเนี่ยทีมงาน
ย่างเลยเนี่ยรู้จักกันหมดเลยเนี่ย
นี่ทีมงานเขา นี่
ไอ้ อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูกันวันนี้ยังมีเวลาสองชั่วโมงดูว่าจะทำได้หรือไม่กับการพิชิตหมาย
ใช่ ใช่
ปากเกร็ด
น่ะ
นี่เรียกปากเกร็ดเนาะปากเกร็ด
อ่าปักเกตฝั่งบางจาก
เกาะ อ๋อ
เนี่ยฝั่งฝั่งโน้น
อันนี้ไม่ใช่ปากเกร็ด
ใช่เกาะเกร็ดอันนี้คือ บางตะไน
บางวังตะไน
อ่ะบางตะไนเออตรงข้ามเกาะปากเกร็ดอ่ะบางตะไน
วังตะไนโอเคนะเรียก อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวังตะไนเราจะทำได้หรือไม่กับปลาไซส์สิบบวก ที่เขาได้กัน
อ่า
<laughs> ยังไม่เจอเลยเดี๋ยวมารอลุ้นดูท่านผู้ชมติดตามครับ
ใช่
สู้ๆ angler มันต้องได้ตัว
เอาละเจ้าหน้าที่มาเองแล้วเนี่ย
เอามาตกคนเอง
ก็เมื่อกี้วิ่งผ่านเรามาอยู่ อ่ะแนบโป๊ะหน่อย อ่ะทำกันขนาดนี้ อ่ะน้องเอ๋มาส่งของแล้ว
โอ้ย thank you
อ่าส่งกันอย่างนี้เล
โอเค เออ
ย เออ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีครับดีครับดีครับ
โหนี่
ปลาปลาปลา
ซื้อเสบียงมาส่งให้เลยนะ
ไม่ได้เราสั่งไปเมื่อกี้เฮ้ยดีนะน้ำแข็งเบียร์เริ่มหมดแล้ว
ดู เออ
โอเคขอบคุณมากเลยเอ๋ไปเฮ้ยเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เราหมุนเรือมันเคว้งอ่ะหมุนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเขามีลีลาเขาอยู่
อ่าอ่าโอเคผมเคว้งว่ะผมเริ่มเสียว
โอเคไปพี่พี่พี่ศักดิ์ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเมาโป๊ะพี่ศักดิ์มาโป๊ะ
เนี่ยแหละมันต้องโดน
สายยูได้สายยูมาตัวเล็กก็เอ๋อะตัวเล็กมากด้วย
ไม่ไอพี่นนท์บอกไม่ใช่เอ๋มันมันเล็กมันตัวมัน
ตัวเล็กมากเลยพระรามห้าตัวใหญ่กว่าอีก
ได้สายยูมาตัวหนึ่งโอเคเลย thank you อะไรวะ
นี่เวลาไง
อุ้ย
เวลามันมาแล้ว
ดึงเมื่อกี้แบบ
นี่เวลาเวลาโอ้
โอ้ หลุดโป๊ะมา
<laughs> หมดหมดเวลาให้อาหาร
ดูเลยพอเขาขยับปุ๊บเราดึงเลยเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ดึงหันไปอีกทีแม่งได้ยินเสียง
อ่า
นี่พี่ปานึง
ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไป
อยู่สิครับ
ต่อเนื่องไปอ่ะอัดมา
อยู่สิครับโอ้ย
ตามสบายเลย ทำแล้วก็ทำ
โอ้ย นี่แหละต้องการ
อืมท่านผู้ชมครับ
โอ้ย มาแล้วครับ จะไปโดนฝั่งนั้นก่อน โอ้โหใหญ่ว่ะ
อ่ะพี่ปะทะไป
ใหญ่ว่ะ
ปะทะไปท่านผู้ชมครับกำลังตึงอยู่นะตอนนี้นะกระดิ่งจะรำคาญนิดนึงนะอย่าเพิ่งบ่นเพราะว่า
พี่กดนี่แหละ ได้ไหมพี่
มาแล้วพี่
โอ้ยตัวแรก
เอามาแล้ว อ่าท่านผู้ชมจะเห็นงอบงาบไปแล้วท่านผู้ชม
โอ้ย
อุ้ยเกินเกณฑ์แน่นอน
พี่พี่ตัวนี้ อีกแล้วพี่
อ่าเอาพี่เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนครับพี่พี่เลี้ยงไว้ก่อนเอาหวานหวานไว้หวานหวานไว้นะ อ่ะ ช้อนให้หน่อยสิช้อนให้หน่อยดิ อ่ากำลังเรียกกำลังเสริมกำลังเสริม อ่ารอแป๊บหนึ่งนะกำลังเสริมกำลังมาเพราะว่าผมไม่อยากให้ขัดตอนอ่ะพี่พี่ศักดิ์กำลังเลี้ยงอยู่นะท่านผู้ชมนี่นะ
ไม่เดี๋ยวมันไม่ได้ช็อตตอนตอนถ่ายเลย ต้องรบกวนพี่เขาแล้วล่ะ
อ่ะ รบกวนนะนิดนึงนี่นี่กำลังเหินน้ำเลยอ่ะร่องไหน
มาด้านนี้มาด้านนี้พี่มาด้านนี้มาด้านนี้เอางั้นเลยเหรอ
อ่ะผมกลับมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแรงอีกรอบ
อ่ะกำลังเหินอยู่เหินอยู่ โอ้โห
เดี๋ยว
ท่านผู้ชมมาแล้วครับโอ้โหปะทะ ต้องอย่างนี้
มันแรงขึ้นมาทันทีเลยเฮ้ย โอ้ยงานยาว
ท่านผู้ชมครับ
เมื่อกี้ปล่อยมันไว้นานเกิน
เอามาแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้โหดึงได้อีกอ่ะ
แม่งเอ้ย
แน่นอนจริงอ่ะ ท่านผู้ชมมันจะยาวนิดนึงนะอย่าเพิ่งเบื่อนะแต่อยากให้ฟังหวานๆกันครับ
ไม่อยากให้มันขาดจากตัวแรก
อ่ะมาแล้ว โอ้โหดิ้นปะทะขึ้นแล้วพี่ ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมขึ้นน้ำเชิดเลย
อ่ะดึงออกก่อน สมมติรำคาญ
เอาละ
ม มีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันหมดจริงๆก่อนมันยังไม่หมดมันยังไม่หมด
อ่ะ
แป๊บนะ
อือ
โอ้โหโอ้โห
เอาเล่นไปก่อนเลยพี่
โอ้โห
โอ้โห ดูเด็ก
งานหยาบละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอโทษขอโทษดีนะนะเพราะว่าอะไรดีนิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากให้มัน
ไม่เป็นไร ไม่อยากให้มันพลาดไงตัวแรกของปี
ผิดผิดพลาดไง เอออุ้ย
โอ้โห
อุ้ยหลุดต้องไม่ใช่ไซส์นี้ อ่ะคุณผู้ชมครับ
ยังยังไม่ยังไม่ยอม
ยังเลยครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวพี่แม่งเอ้ยอะไรวะ เดี๋ยว
โอ้โหแรงนะ
แหล่งน้ำแดงไงดูดิ โอ้โหไปไกลเลย
เหลือ
<laughs> ขอขอสวายน้ำแดงตัวแรกหน่อย
อ้าวมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ
โอ้โห
จบครับปิดจ็อบเลยครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยทีมงานบางตันใน
เรียบร้อยครับโอ้ ตัวนี้ก็มีแต่แบบห้าโล
หมดทีมงานบางตันในเลยนี่
อุ้ยเกินว่ะพี่แม่งห้าเจ็ดโลขึ้นแน่เลย
โอ้ยอ้าว
โอ้ยพี่สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวจะปลดแล้วก็เดี๋ยวชั่งนะท่านผู้ชมนะขอตัดครับใช้ศูนย์ครับ
อ่ะศูนย์นะครับ
ศูนย์แน่นอนอ่ะมาเริ่ม
เอา
เอาละ
ห้าโลไหมห้าโลกว่าครับ
ยังวิ่งอยู่
ห้าสามหนึ่งห้าท่านผู้ชม
ห้าสามหนึ่งห้าครับ
ห้าสามหนึ่งห้าครับ
อ่ะอยู่ที่ไหนครับอาวิศักดิ์จับหางด้วย
เจ็ดเค
พิชิตที่บางตันในตรงข้ามเกาะเกร็ด
อ๋อผมเห็นบอกว่าจะมีทีมงานมาด้วย เนี่ยมามาเป็นแก๊งเลยท่านผู้ชม มันกินล่องหนีใกล้ๆแค่นี้เองเนี่ย
เชื่ออาจารย์ยัง
เออชื่ออาจารย์จริงว่ะตอนแรกตีไกลไม่กินเว้ย
กินพี่มีไม่ต้อง
ตีแค่ตรงเนี้ย
อาจารย์อะไรไม่เห็นบอกเลย
อาจารย์ไก่
จานไก่
นะแล้วก็ม้วนอะไรเนี่ย
ทอมครับ
อ่า
โอ้โห พูดนี่พูดออกกล้องพี่
อ่ะหมับ
กระท่อมถูกกฎหมาย
เออนั่นนี่ไอ้นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง
กัญชาก็มีนะบอก
นี่ไม่ไม่มันก็ยังดีกว่าบ้านใหม่อ่ะ
กินแล้วทนแข็ง
ครับ
ครับเลย
ใช่
คันนี้
คันนี้ดึง
คันหนึ่งนะคันหนึ่งนะ
เมื่อกี้ดึงแล้วท่านผู้ชมคันนี้นะฮะ
เอ็นแดงเนี่ยเอ็นแดงหนึ่งเนี่ย ยังไม่เข้าปากนะ
โฉบดึงแรงอ่ะน่าจะใช่แล้วล่ะ
อืม
โฉบวูบเลย อ่ะเดี๋ยวรอดู เอารอดู
มันจะเล้าอะไรขนาดนี้
รอดูรอดูบทจะกินแล้วกินจริงจังเลยเนี่ย
หมายหมายนี้มันมากหมายนี้มันมากหมายนี้มันมากตอนยิ่งเย็นยิ่งมัน
เล้า อ่ะนั่ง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 เออนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อนั่ง นั่งต่อกินต่อ
โอ้ย
<laughs> สบายแล้ว
<laughs> อ่า
กินกุ้งฝอยไป
กุ้งไทยของไทยเนี่ย
กุ้งไอ้น้องเก๋มันมันตัวเล็ก เหมือนน้องมันอะมันจะเล็กแค่สองนิ้ว
<laughs> อ่าแต่ว่าเรือเนี่ยมาส่งแล้วโคตรอลังการเลย
ใช่มาแบบ
โอ้โห
มาแบบอลังมากเลย
เรือแบบมันเริ่มเทิ่มเลย เสียงก็ดังอ่ะท่านผู้ชมจะตัดไปก่อนนะ
อ่ะถึงพื้นแล้วเหรอ
ใช่แม่เลยมุบ แม่เลยวางเลย
ยังไม่เอาปลาขึ้นมาเลยวะ
ไม่ต้องเอาขึ้นแล้วอยู่กันนี่อ่า
ปล่อยทิ้งไว้เลยนะ โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับนักตามมาเลยครับ
ก็ตอนนี้นะฮะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วฮะกับการมาตกปลาที่ชื่ออะไรอ๋อลืมเลย
สิ้นสุดแล้ว อ่ามาตอนไหน
บางตะไน
ตรงข้ามปากเกร็ด
เออ
อ่า
นะครับก็เป็นวันแรกที่มานะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จก็ได้น้องแตนนะฮะ
อ่าน้องแตงครับน้องแตงมาเลยครับ
แตนแตนเอามา
มาเลย
เดี๋ยว พี่เอ่ยชื่อผิดตลอดเลยแตนหรือแตง
แตงแตงครับ
อ่ะแตง
อ่า
อ่ะแตงแปลว่าถูกแล้วโอเคนะฮะก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ได้มาตกปลาหมายธรรมชาติอีกที่หนึ่งที่น้องแตงแนะนำมา
อ่า แนะนำมาเลย
สนุก
สนุกมากเลย
สนุกดีตอนแรกคือเงียบหน่อยก็ตามเมาชิบหาย <laughs> นี่นะบอกจะมาเร็วมาพี่มาตกด้วยหาย
อ่า ภารกิจเขามีอยู่
ภารกิจก็ไม่อยู่ก็คืออยู่กับเมียน้อย
ไม่ใช่ครับอยู่กับ
เอาไม่ใช่เหรอโอเค
ขายของครับ
พี่ครับงานจะเข้าผมมาแล้วครับ <laughs> เออ
อ๋อโอเค ขายของขายของอ่ะผมอย่าเล่นอย่าเล่นก็ หมายนี้ก็คือให้น้องแนะนำคือเป็นหมายส่วนบุคคลจะ
อ่าเป็นหมายเป็นทนาย
ใช่ควรครับ
บอกว่ายังไง คือเฉพาะทีมเท่านั้น
บุคคลใช
อืม
่
ใช่ฮะเนี่ยฮะทีมงานเนี่ยเขาตกกันแบบนี้เลย
ชุมชนเลยก็จะเป็นเพื่อนๆของน้องนั่นน้องแตงเขาอยู่เงี้ยเนี่ยอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ก็คือคนนอกจะเข้าไม่ได้เพราะ เอฟ ซี จะชอบตามต้องบอกไว้ก่อน
อืม เออ
นะต้องบอกไว้เลยว่าหมายนี้เป็นหมายเป็นบ้านส่วนบุคคลเนาะเป็นบ้านย่านบ้านบ้านพี่น้องกันดีกว่า
ดูแค่ความสนุกพออืม อ่ะ ใช่
นะครับเราไม่อยากมาสร้างความวุ่นวายก็สนุกเป็นหมายหนึ่งที่เวลาน้ำแดงมาปลาจะเยอะ
แล้ว
ใช่ครับ
สถิติเท่าไหร่
สติเลย
สถิติคุณปีนี้เอาปีนี้
อ่ะ
สิบสามครับ
สิบสามโลในคลิปนะฮะผมลงไว้ให้เป็นไงเราจะต้องมาอีกรอบนึงแล้วเราจะต้องหาให้ได้ไซส์เกินสิบโลบวก
สามอ่ะในรูปเดี๋ยวจะมีให้ดู โอ้โหมาคือมา
เดี๋ยวดูมีแก้มือแน่นอนนะครับผมต้องต้องต้องถล่มน้องมันให้ได้
ใช่ อ่า
เราต้องใหญ่กว่าน้องให้ได้เราไม่ยอมเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ อี พี หน้าท่านผู้ชมดูว่าจะเป็นยังไงอ๋อ
อีพีหน้าเลยครับ
อี พี หน้าผมจะไปตกทะเล
อ่ะ
ก็มีทะเลแมปขั้นไว้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนู่นเดือนหน้าเลย
อ่ะ
เดี๋ยวติดตามชมได้ใหม่นะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านันะฮะที่คอยกดติดตามคอยกด
ขอบคุณเลยคร บ
subscribe นะครับเจอกันได้ใหม่ครับผมโอเควันนี้ขอบคุณครับ
อ่ะ ครับกับหมายธรรมชาติของเรา
สุดยอดจริง ชอบนะสวายแล้วไง
ไปกิน
ว่าตับเลย
แต่ยูเนื้อดีกว่า
ใช่แต่ยูเนื้อดีกว่า
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been Flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.